สวัสดีครับ ผมริชาร์ดเกนี่นะครับผมและรายการเยาวชนคนทันโลก รายการใหม่นะฮะที่จะพาเพื่อนๆนะฮะไปร่วมรักษาและรู้เท่าทันสถานการณ์โลกนะครับเพื่อให้โลกใบนี้สวยงามดั่งเดิมครับและแน่นอนฮะสิ่งหนึ่งที่โลกใบนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะถ้าขาดไปโลกใบนี้แย่แน่นอน นั่นก็คือป่าไม้นั่นเองฮะ เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งที่สำคัญของโลกใบนี้มาก เพราะป่านะฮะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กน้อยใหญ่นะครับผม ตัวผมเองเนี่ยก็ชอบไปป่านะฮะ ผมเนี่ยจะได้เห็นเพื่อนต่างๆ มากมายในโลกใบนี้นะครับผม และวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปเรียนรู้ป่าที่นี่นะฮะเป็นสวนป่าทองผาภูมินะฮะผม เป็นป่าปลูกไม้สักที่สำคัญแห่งประเทศไทยมาก และยังมีพืชท้องถิ่นที่สมบูรณ์มาก และยังมีสัตว์ที่จะใกล้สูญพันธุ์อีก โอ้โห พูดอย่างนี้แล้วไปกันดีกว่าฮะ ไปเลยที่สวนป่าทองผาภูมิ
ครับที่นี่คือสวนป่าทองผาภูมิครับอยู่ที่ตำบลห้วยกระเยงอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะมีภารกิจหน้าที่ในการปลูกสร้างสวนป่านะครับดำเนินการด้านป่าเศรษฐกิจนะครับเป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับ เพื่อให้ประเทศชาติมีไม้ใช้สอย สำหรับพื้นที่ของสวนป่าของเราครับก็มี จำนวนเนื้อที่ทั้งหมดนะครับประมาณ 29,900 กว่าไร่นะครับ ก็จะมีไม้สักนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งสวนป่าของเรามีพื้นที่ปลูกไม้สักประมาณ 15,000 ไร่นะครับ แล้วรองต่อไปเป็นไม้ยางพารานะครับ ก็มีพื้นที่ปลูกประมาณ 2,400 ไร่นะครับพุปูราชินีนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใจกลางของการปลูกสร้างสวนป่านะครับ มีพื้นที่ อยู่ 600 กว่าไร่นะครับ ก็เป็นที่อยู่อาศัยของปูราชินีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือผู้ระกรรมนะครับ ผู้ระกรรมก็จะมีความหลากหลายทางชีวภาพของพันไม้ต่างๆนะครับ พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วก็กันพื้นที่ส่วนนี้ไว้นะครับ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็คือพุหนองปริงนะครับ เป็นพุน้ำจืดนะครับ ที่มีความสวยงามของน้ำพุนะครับที่ พุ่งขึ้นมาโดยธรรมชาตินะครับ ก็มีน้ำไหลตลอดปีนะครับ แล้วก็มีการ อนุรักษ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ พวกพืชพันธุ์หายากนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็ จะมี ช้างป่านะครับ ช้างป่าที่อพยพมาจากอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ เพื่อสำรวจหาพื้นที่ อยู่อาศัยเพิ่มเติม แล้วก็มาพบนะครับ ความเหมาะสมนะครับ ความเหมาะสมของที่อยู่อาศัยแล้วก็ความหลากหลายของอาหารนะครับที่มีในสวนป่าไม่ว่าจะเป็นที่ป่าพุนะครับ ที่ในแปลงปลูกป่าเองนะครับ ที่เรามีการ ตัดเถาวัลย์มีการดูแลรักษา มีการถางวัชพืชนะครับ แล้วก็มีพวกหญ้าใหม่ เจริญเติบโตขึ้นมานะครับแล้วช้างแล้วสัตว์ต่างๆ ก็มาอาศัย หญ้ากินนะครับ ซึ่งปกตินะครับสวนป่าทองผาภูมินะครับ ก็จะมีทีมงานที่ผมได้ตั้งขึ้นนะครับ เพื่อ เฝ้าติดตามดูแลความเคลื่อนไหวของช้างป่าโขลงนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับช้างป่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 30 กว่าตัวนะครับ ทุกวันครับทุกวันทางสวนป่าก็จะตั้งทีมงานของสวนป่าเพื่อเข้าไปลาดตระเวน เฝ้าระวังดูการเคลื่อนไหวของช้างป่านะครับ ปกติก็เวลาเดินทางของเราก็จะใช้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะเริ่มออกจากที่ทำการสำนักงานนะครับ เพื่อเข้าพื้นที่ ดูช้างป่า ในพื้นที่ของเราว่าช้าง ไปอยู่อาศัยแล้วก็หากินในโซนไหนนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้ชุมชนได้รับทราบว่า ช้างจะเข้าไปหากินรอบหมู่บ้านหมู่ไหนให้เตรียมการเฝ้าระวังนะครับ ไม่ให้ช้างถูกทำร้ายหรือว่าเป็นการระวังทรัพย์สินของตัวเองนะครับ ไม่ให้เกิดความสูญเสียจากช้างป่านะครับ
เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ขนาดใหญ่นะครับ มีการกินอาหารต่อวันเนี่ยนะครับหลายร้อยกิโลนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องเดินทางที่ค่อนข้างไกลนะครับเพื่อไปหาแหล่งอาหาร แล้วก็มี ความ ฉลาดนะครับ ไม่แพ้ไปจากมนุษย์เลยนะครับก็ รู้จักแหล่งน้ำรู้จักเส้นทางเดิน นะครับรู้จักแหล่งอาหารนะครับที่เขามาอยู่อาศัยเนี่ยแสดงว่าบริเวณนี้มีความสำคัญแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมาก
โอ้โห ตอนนี้นะฮะเราก็รู้จักสวนป่าทองผาภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเขาบอกกันว่าฮะป่าที่ไหนที่มีช้างแสดงว่าป่าแห่งนั้นน่ะสมบูรณ์มาก เพราะช้างนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แห่งป่าแห่งนั้น และน่าตื่นเต้นมากๆฮะเพราะว่าพี่ทีมงานเพิ่งกระซิบมาฮะว่าเพิ่งมีช้างกลุ่มใหญ่เนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยในป่าแห่งนี้ โอ้โห ทีนี้เขาก็ต้องสำรวจกันฮะ จะสำรวจกันยังไงนะ จะเดินเอาก็คงไม่ไหวฮะ อ๋อ ผมนึกออกแล้วฮะ ว่ามีคณะวิจัยฮะของมหาวิทยาลัยบูรพาและมหาวิทยาลัยมหิดลฮะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ เอ๊ะ เขาจะใช้เทคโนโลยีอะไรในการหาช้างนะครับ น่าติดตามจริงๆ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มออกเดินทางนะครับ เพื่อไป สำรวจในภาคสนามกันนะครับ อย่างในวันนี้ที่เห็นนะครับ เราก็จะมี การสำรวจสถานภาพช้างเนี่ยนอกจากเราจะนับจำนวนประชากรมาเนี่ยด้วยใช้ Drone นะครับในการถ่ายทำเนี่ยเราก็จะใช้ตัวกล้องที่เป็นStreet View นะครับเป็น Google Camera Street View นะครับที่เรียกว่า Tracker เนี่ยในการสำรวจช้างเนี่ยที่เป็นในระยะทางที่เป็นแบบแนวรอบด้านข้าง 360 องศานะครับ นอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมี เทคโนโลยีที่เรียกว่า Thermal Infrared นะครับก็จะเป็นกล้องใช้สำหรับช่วยถ่ายภาพในเวลากลางคืนที่ไม่ต้องอาศัยแสงนะครับเพื่อที่จะถ่ายความร้อนของตัววัตถุที่เราสนใจคือในที่นี้คือช้างนั่นเองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปใน ภาคสนามกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับก็นัดช้างกินข้าวไว้นะครับ ไปพวกเรา ครับก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ใช้ Drone นะครับหรือว่าเรียกว่าหุ่นยนต์อากาศยานขนาดเล็กนะครับในการทำวิดีโอ remote sensing นะครับในการสำรวจระยะไกลก็คือเราจะถ่ายภาพ วิดีโอรายละเอียดสูงนะครับแล้วก็ capturing ส่วนที่เป็นบริเวณพิกัดที่เราจะเจอช้างนะครับที่เราคาดว่าจะเจอในวันนี้ก็คือภูละกำนะครับในสวนป่าทองผาภูมินั่นเองนะครับ
บินใช้ประมาณ20
ไม่บอกพี่โอนแฟน
<laughs>
หากิน
เอ๊ะคือปกติช้างนี่มันหาส่วนใหญ่ชีวิตมันส่วนใหญ่นี่หากินทั้งหมดเลยละครับ
ก็มีพักผ่อน
กิจวัตรประจำวัน
ช่วงกลางคืนแต่ว่าใช้เวลาน้อยครับใช้เวลาน้อย
อืม
ใช้เวลาส่วนใหญ่ก็จะไว้เวลาในการหากินเยอะกว่า
ครับ ครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับไม้สักเป็นไม้ที่ผลัดใบนะครับ จะทิ้งใบหมดทั้งต้นนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงฝนลงครับ ประมาณเมษาพฤษภา ก็จะมีใบ ออกมาบ่อยเต็มที่เหมือนเดิม จะเริ่มแตกใบแล้วนะครับ
ครับ อย่างวันนี้ไอสภาพโดยทั่วไปนะครับก็ อุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ ทิศทาง ความเร็วลมเฉลี่ยประมาณ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ เป็น เงื่อนไขที่ดีนะครับในการที่จะใช้ Drone นะครับในการบินนะครับแล้วก็อากาศนี้ค่อนข้าง ร้อนนะครับ <laughs> ร้อนแล้วก็ถึงร้อนมากจริงๆนะครับ
หลังจากที่เมื่อเช้าเราไปสำรวจร่องรอยแล้วนะครับตอนนี้ช้าง เคลื่อนไหวไปทางที่แหล่งน้ำใหญ่มันไม่ใช่น้ำน้อยนะครับแม่น้ำน้อยเป็นน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ก็ต้องเสี่ยงดูครับว่าจะเจอไม่เจอนะครับ เพราะเมื่อเช้ามีร่องรอยอยู่เขาอาจจะกินน้ำกินอะไรเสร็จแล้วก็
ครับ
อาจจะอพยพออกมา
ครับ พูดถึง
ที่โล่ง
ความน่าจะเป็นก็สูงมากนะครับ
มี บางวันเราไปก็เจอเลยบางวันก็ขับรถจนค่ำก็ไม่เจอ ขึ้นอยู่กับโชคด้วย จังหวะครับเพราะว่าช้างนี่
ที่ในฤดูแล้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่อื่นเนี่ยมันแห้งแล้งหมด ต้นไม้เนี่ยริดใบทิ้งหมดเพื่อรักษาการสูญเสียน้ำนะครับแต่ในพุเนี่ยกลับมีความชุ่มชื้นอยู่ซึ่งหมายถึงว่า ในนั้นมีแหล่งอาหารนะครับ น้ำอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดละในการดำรงชีวิต
พี่เลี้ยวขวาลงไปเส้นโน้นนะเส้นที่เป็นไม้ยางใหญ่เส้นหลังเส้น36อ่ะ
ได้ครับตรงธุรกรรมมันเหรอตรงท่อเหรอ
ถูกครับถูก
วันนี้เรามา ทำในกระบวนการที่เรียกว่าในการทำ habitat ของช้างหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยของช้างนะครับเราก็จะมีวันนี้นะครับเราก็จะมี Drone เนี่ยนะครับแบบ4ใบพัดนะครับที่เรียกว่า multi rotor หรือเป็น quad rotor เนี่ยทั้งหมด2แพลตฟอร์มหรือ2ตัวนะครับก็คือ1เนี่ยนะครับเราจะมี Drone ตัวแรกเนี่ยจะใช้ในการ search นะครับหรือว่าในการ หาประชากรช้างนะครับก็คือเวลาเราบินเนี่ยเราจะบินแบบเป็น grid แบบ random grid นะครับก็คือจะบินไปบินกลับนะครับทีนี้เราก็จะติดระบบที่เรียกว่า FPV นะครับ First Personal View นะครับ FPV ก็คือ เอาง่ายๆนะครับ Drone เนี่ยเวลาบินเนี่ยเขาติดกล้องไปนะครับรายละเอียด ประมาณ 12 ล้านพิกเซลนะครับตอนนี้ เทคโนโลยีเนี่ยไปถึง 4K ได้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือภาพนะครับภาพที่เป็น real time หรือว่าภาพที่ Drone เนี่ยถ่ายภาพเห็นพื้นที่ตรงไหนนะครับก็จะส่ง downlink ข้อมูลลงมา ground station ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้ทางฝั่งผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยอป.เนี่ยก็จะมี คุณโอมนะครับกับคุณเมฆเนี่ยเข้ามาช่วยในการดูแลตรงนี้ว่าเราเจอช้างตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีพิกัดของ GPS เนี่ยวิ่งตรงนี้อยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเวลาเราได้ช้างเนี่ยนอกจากเราจะเห็นภาพช้างจากมุมสูงนะครับจำนวนประชากรช้างลักษณะของช้างนะครับหรือแม้แต่กระทั่งตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นพิกัดตรงนี้เก็บเป็นรูปแบบของ digital file ที่เราจะไปทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับหรือว่าในการทำระบบที่เป็น GIS นั่นเองเพื่อที่จะดูว่าณวันที่เราสำรวจช้างนะครับเราเจออยู่ตรงไหนนะครับพิกัดตรงไหนนะครับเจอในพื้นที่ที่เป็นสภาพแวดล้อมอย่างไรนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถ sharing data หรือส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับ ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่ได้มาในวันนี้ดูได้นะครับ ในตัว Drone ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำก็คือว่า ในการทำข้อมูลรายละเอียดสูงนะครับหรือเรียกว่า very high resolution เนี่ยเราจะทำ mapping ของบริเวณตรงนี้ที่เรามาอยู่ก็คือ เป็นพุปูราชินีนะครับพุปูราชินีเนี่ยเราจะเห็นพันไม้อยู่นะครับในช่วงนี้เรามาถ่ายเรามาทำช่วงหน้าแล้งพอดีนะครับช่วงประมาณปลายมีนาเนี่ยพอดีใบไม้เนี่ยมันเริ่มผลัดใบหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้นะครับว่า เวลาเราทำ mapping รายละเอียดสูงเนี่ยที่มาทดแทนข้อมูลดาวเทียมที่ไม่สามารถเก็บภาพได้ในระยะเวลาตอนนี้นะครับแล้วรายละเอียดสูงเท่านี้โดยใช้ Drone เนี่ยเข้ามาช่วยเนี่ยมันมีทรัพยากรนะครับหรือมีสต็อกหรือมีพันไม้ที่คาดว่าช้างเนี่ยจะกินได้เนี่ยอยู่ปริมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับเราก็ได้คำนวณกลับว่าช้างที่เราเจอณสวนป่าเนี่ยสมมุติเจอ30 ตัวนะครับตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยกินอาหารเนี่ยในปริมาณเท่าไหร่ต่อวันเนี่ยเราก็สามารถคำนวณจาก การใช้ mapping ตรงนี้ได้ออกมานั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเทคโนโลยีในการประเมินคร่าวๆนะครับที่เราจะได้ดูกัน นะครับ ในการขึ้นนะครับขึ้นก็จะเหมือนเครื่องบินทั่วไปเลยนะครับก็ต้องระวังนะครับว่าเวลาบินเนี่ยต้องรัศมีห่างเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับ3 เมตรถึง 5 เมตรขึ้นไปนะครับก่อนจะ take off ขึ้นทีนี้พอ take off ขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกนะครับบอกให้ทุกคนเนี่ยระวังหน่อยนะครับเพราะโอกาสมันผิดพลาดเนี่ยมีนะครับ โอเคจะ take off แล้วนะครับ มา
Take off.
ก่อนขึ้นก็ต้องเช็คนะครับเช็คระบบอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็สำคัญนะครับเรื่องใบพัดเรื่องตัว airframe นะครับดูว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ เราจะขึ้นไปที่ระดับเพดานความสูงประมาณ 80 เมตรนะครับ คือความสูงเนี่ยนะครับจะสัมพันธ์กับลักษณะของ รายละเอียดของภาพนะครับว่า ถ้าสูงมากเนี่ยเราได้ภาพมุมกว้างก็จริงแต่ว่า ตัวข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กลงด้วยนะครับ อย่างนี้มันควบคุมค่อนข้างง่ายเพราะว่าเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาช่วยในการ ควบคุม control มันนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเวลามันบินแล้วเนี่ย สัญญาณหายสัญญาณขาดเนี่ยนะครับ มันก็จะ go home กลับในจุดที่ take off ขึ้นไปนะครับหรือแม้แต่กระทั่งแบตเตอรี่ใกล้หมดเนี่ยมันก็จะมีระบบ safety ก็คือป้องกันก็คือต้องกลับอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้แบตเตอรี่หมดแล้ว
Go home.
อันนี้นี่ก็กลับมาแล้วครับ ทุกคนระวังนะครับ
Landing gear lowering.
นี่ก็คือว่า ในข้อมูลเนี่ยถ้าเรามองดีๆนะครับมันจะมาทดแทน ดาวเทียมอย่างสมมติเวลาเรามอนิเตอร์นะครับอย่างในพื้นที่ช้างอย่างเงี้ยคือบางทีดาวเทียมเนี่ยมันถ่ายสมมติมาถ่าย 10 โมง 11 โมงเนี่ย นะครับคือเราไม่สามารถ control มันได้ บางทีมันมาเดือนหนึ่งเนี่ย มาครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่างานถ้ามาจาก Drone เนี่ยก็คือเราสามารถเป็น Data on demand คือเราอยากจะทำตอนไหนก็ได้นะครับทีนี้ ในส่วนของรายละเอียด very high resolution เนี่ยคือเราต้องมองนะครับให้นึกถึงภาพว่า ข้อมูลมันเก็บเป็นแบบพิกเซลพิกเซลถูกไหม ถ้าเราได้ดาวเทียมเนี่ยบางที ข้อมูลที่มีรายละเอียดเห็นหลังคาบ้านเห็นช้างเป็นตัวเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องยากครับที่จะได้ Data รายละเอียดสูงอย่างนี้ภายในเงินงบประมาณที่จำกัดเท่านี้ นะครับตรงนี้ก็จะมาทดแทนนะครับแล้วตัวต่อมาคือภาพวิดีโอนะครับพอดีถ้าเป็นงานสำรวจทางสัตว์ป่าเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้คือภาพวิดีโอรายละเอียดสูงนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะครับเพราะว่าถามว่าเคลื่อนไหวเนี่ยมันดียังไงนะครับคือเราอยากจะดูพฤติกรรมของสิ่งที่เราสนใจเพราะฉะนั้นถ้าภาพนิ่งเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถ่ายหลายเฟรมหรืออะไรเพียงพอเนี่ยเราจะดูลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยเรายังพอเห็นว่าเวลาพฤติกรรมอย่างช้างเนี่ยอยู่สังคมที่เป็นกลุ่มเนี่ยอยู่ไงเป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยคือเราอยากให้ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับช่วยบริหารจัดการ งานที่เราต้องการทางด้านการสำรวจเนี่ยนะครับให้ง่ายขึ้น แล้วมีราคาถูกลงนะครับเพราะว่าทรัพยากรของเราเนี่ยไม่ว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์นะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเวลาทำงานนะถ้าเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้นะครับพัฒนาเราไม่พัฒนาตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการทำงานที่ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่เป็นทางด้าน IT เลยเข้ามาบริหารจัดการเลย มันช้าครับ มันช้ามันเปลืองแล้วมันก็แพงนะครับ แล้วมันก็ประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้เท่าสิ่งที่มีณวันนี้นะครับ นี่คือเป้าหมายคืออยากให้ความรู้พวกนี้นะครับ กระจายไปสู่ทุกคนให้ได้ที่ทำงานกับทางด้านนี้นะครับ แล้วก็เกิดจาก การ ทำงานจริงนะครับ ก็คือนิสิตของเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเรียนในระดับตรีโทเอกแล้วเนี่ย เราทำงานแค่ส่งให้จบนะครับ มันไม่ใช่เรา เกิดจากการทำงานจริง แล้วก็เอางานพวกนี้ไปต่อยอดนะครับ แล้วก็สู่ที่เรียกว่าเป็น digital economy ให้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ความมุ่งหวังของเรานะครับ
เดี๋ยวเราจะเอากล้อง Google Trigger เนี่ยครับไปสำรวจที่ ภูหนองปลิงครับ ซึ่งเป็นเส้นทางสำรวจธรรมชาติของปปสวนป่าที่เนี่ยครับ จะมีเส้นทางเดินสำรวจที่นั่น นี่คืออุปกรณ์กล้อง Google Trigger นะครับ อันนี้จะเป็นสมาร์ทโฟน ซึ่งเอาไว้ control เวลาสั่งให้กล้อง Google ถ่ายภาพนะครับผม โดยจะมีระบบ GPS แล้วก็ระบบกล้องของมันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางเข้าไปในพุหนองปิงนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางศึกษาทางธรรมชาตินะครับ ภาพที่เราได้นะครับอาจจะเอาอัพลงไปใน Google Earth หรือ Google Street View อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้คนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้ทางอินเทอร์เน็ต เอาไว้เป็นข้อมูลหรือ Database สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมาหรือวางแผนจะมาเที่ยวที่นี่ก็อาจจะเป็นตัว ช่วยหนึ่งในการตัดสินใจ ในการมาเที่ยวที่นี่ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทั้งหมด มี 15 ตัวครับกล้องข้างบน ได้ประมาณเกือบรอบเลยครับ เกือบ 360 องศา ซึ่ง ตัวคนถ่ายครับก็จะสามารถ กางแขนได้แค่นี้ ถ้าเกินอย่างนี้ก็กล้องก็จะถ่ายติดแขนเรา ซึ่งภาพก็จะเสียแต่ก็ต้อง ภาพทุกภาพที่ถ่ายครับจะต้องผ่านการ QC จาก Google ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถนำไปลงเว็บของเขาได้ ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามา search เอา Drone มาบิน search ดูก่อนนะครับ ใน สถานการณ์วันนี้ครับเรา ไม่ได้รับเรารับได้ข้อมูลข่าวสารจากแค่ตอนเมื่อเช้านะครับ ว่าพบช้างอยู่บริเวณภูรกรรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วิธีการ search ด้วยช้างแต่ตอนนี้เป็นด้วยตาก่อนเราจะทำกันยังไงนะครับ กี่ตัวจ๊ะ
ขอถามหนะครับ เนี่ยครับ มันกำลังเดินออกไปทางระหว่างขอบสวนยางกับพุอะครับ
บางพื้นที่เนี่ยเรากันเอาไว้เป็นพื้นที่ของ เขาเรียกว่าโซนอนุรักษ์ของสวนป่า บางอย่างเนี่ยอย่างที่เราทราบกันมาคือของช้างป่าที่เข้ามาหากิน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ สืบพันธุ์ก็คือมาเกิดลูกอยู่ข้างในสวนป่าก็หลายตัวนะครับ เราจะทำยังไงถึงจะ ใช้ไม้อย่างถูกวิธี ถูกการอนุรักษ์มากกว่า การใช้ไม้จากป่าปลูกเนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์ได้ดีที่สุด ในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าธรรมชาติ เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับป่าธรรมชาติ แต่เรายังมีไม้ใช้สอยอยู่ในโลกปัจจุบัน ช่วยเศรษฐกิจของประเทศชาติได้ก็คือการใช้ไม้จากป่าเศรษฐกิจนี่แหละครับ
ตอนนี้มีตัวหนึ่ง มาทางนี้ ตัวหนึ่งกำลังมาทางเรา
เดี๋ยวเราอยู่คิวต้องดูข้างๆด้วย
ใช่เดินดูรอยตรงนั้นที่มัน ข้ามไปทางนู้นอีกอะ
โอ้โห น่าเสียดายจริงๆฮะ วันนี้เราไม่เจอช้างเวลาหมดพอดีเลยครับผม แต่ว่าอาทิตย์หน้าครับผมว่าเราต้องเจอช้างเป็นอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามรายการของเรานะฮะ เยาวชนคนทันโลกสำหรับวันนี้ ผมริชาร์ดเกนี่และทีมงาน NBT ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย